โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับ หลังจากที่ ผมนะครับ ซื้อของเล่นนะครับ มาหนึ่งชิ้นนะ อ่ะข้าวตังเปิดดิข้าวตังเปิด เปิดนี้หน่อย อ่ะ นี่ อ่ะไหนข้าวตังลองเล่นดิ
เอ๊ะแต่ไม่แดกไม่หรอ
นะครับ มันจะเป็น จะเป็น จะเป็นรถนะฮะ อ่านหน่อยไม่ให้แม่บอสซูมเข้ามา อุ้ย
ใจกัน
อ่ะให้ข้าวตังเล่นให้ดูนะครับ อาจจะเป็นรถอย่างนี้นะครับ รถขึ้นบันไดอย่างนี้ฮะ แล้วผมก็ไปพยายามไปหาว่าไอ้สะพานตรงเนี้ย นะครับ ไอ้สะพานตรงเนี้ยมันจะต่อได้อีกไหมนะครับ จนผมไปหาจนเจอครับ เดี๋ยวผมตอนนี้ผมจะมาต่อให้แบบว่าให้มันกว้างออกไปอีกนะครับ เดี๋ยวลองมาชมกันว่าเป็นยังไง ข้าวตังประกอบด้วยไหมครับวันนี้
ตอนนี้ครับแต่ว่า
เล็พร้อมไหมครับ
ก็มันก็มีที่อ่อนแล้วว่าวันนี้ก่อนก็มี
พูดอะไรให้รู้เรื่องหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันครับ ตอนที่ประกอบเสร็จ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบด้วยนะ อ้าวผมก็ได้ทำการสั่งมาแล้วนะครับ ก็ นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะเลย แกะเลยไหมครับตัง
สวัสดีครับ
โอเค อันนี้จะมีสองกล้องเห็นไหมครับตัง ผมดูตรงแล้วมันน่าจะเป็นอ่า สองเมืองเลยนะ วันนี้เราจะสร้างสองเมืองดีป่ะ
นี่ครับผม
เออ โอ้ย
โอ้ยวันนี้ไม่พูดทำไมอ่ะ
อะไรเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ยมาให้มาทำไม
เออเดินมา อันนี้
เฮ้ย อย่าบังกล้องนี้มาทางนี้ เออ
เดี๋ยวก็ตัดนิ้วเอาอ่ะ
ระวังนิ้วลูกบอกน้องด้วยครับ
ระวังนะครับ เวลาใช้กรรไกรนะครับ พยายามให้ไกลมือเด็กนะครับ
ไปจุดไฟเบิด ไปไปแล้ว
โอ้โห น้องหอมช่วยเหรอคะ อ่ะดึงน้องหอมดึง
อยากต้อง อ่าเอาเลยเอาแกะกันเชิญแกะ โอ้ยนะครับ ใช้เวลาการสั่งทั้งหมด สิบสี่ วันนะครับ ใช้เวลานานมาก ในการรอนะฮะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่เขาตังโชว์หน่อยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มีเมืองแบบนี้ ไหนพี่เขาตังโชว์ดิ อ่า โชว์ โอ้ย นะฮะ จะวุ่นวายหน่อยนะ นี่ส่งกันด้วย
อืมเออ
อ่า แล้วก็อันนี้จะ
เดี๋ยว
อ๋อ
เป็นเมืองแบบไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคค่ะ น้องหอมโชว์ใช่ไหมคะ น้องข้าวหอมโชว์เนาะ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำการเอาตรงนู้นก่อนดีกว่า
มันจะนุ่งก่อน
นะครับ ดูทรงวันนี้คลิปน่าจะยาวนะครับ อ่ะ
ก็ได้แกะเลย
แกะเลย
ไม่แท้ใจอ่ะใช้มือ
โอ้โห ใช้มือเลยครับพี่กระตัง
แล้วก็ผมไม่น้อย
อ่า
เออไอ้มือ
อ่า ออกมาเร็วหูย แล้วครับ มาดูข้างใน มาดูข้างในนะพี่บอส มาดูข้างในเร โอ้โหเด็กตื่นเต้นมากโอ้โหดูนะครับ มีถุงรถนะฮะโอ้โหมีข้าวหอมด้วยอันนี้ขึ้นมาครับนะ โอ้โหนะครับ แล้วก็มี ใจเย็นใจเย็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหักนะครับ นี่แล้วก็มีเมืองอีกเมืองหนึ่งเห็นไหมฮะ โอ้โห อ่ะให้ให้น้องหอมโชว์น้องหอมโชว์โอ้โหมีเมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับ แล้วก็มีพวกอ่าอุโมงค์ต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่ก็ตังโชว์แบบหน่อยดิ โชว์แบบหน่อยนะครับอ่ะ นี่ครับแบบจะเป็นแบบนี้ นะครับ แบบนี้ก็จะมาต่อกับ
อ๋อ
ต่อกับเมืองนี้นะครับ ต่อกับเมืองนี้ขึ้นมานะนี่
อ๋อโอเคค่ะโชว์แบบนี้นะคะอ๋อแบบนี้ค่ะแบบนี้โอเคค่ะ
เนี่ย
โอ้โหค่ะ
อ่ะ แล้วก็พี่ก็ตังอ่านี่ก็จะเป็นผังเมืองทั้งหมดนะฮะที่เราจะประกอบกันวันนี้นะ ใหญ่ไหม
ค่ะ
เอ
ขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการประกอบกันนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวถ้าเกิดผมแปะสติกเกอร์เสร็จทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะมาอ่า insert ให้ดูอีกทีนะครับ ว่าทั้งหมดเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ เราจะทำการประสานกันก่อนนะครับ ระหว่างอ่าเมืองนี้นะครับ กับเมืองนี้นะครับ ประสานเข้าด้วยกันก่อนนะครับ
ก่อน แล้วก่อน
แป๊บหนึ่งครับมาทำการประกอบกันนะครับอ่ะขั้นแรกนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าจะต้องประกอบยังไงนะครับ ใช้ใช้ใช้วิธีการคำนวณเอานะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อน นะครับว่ามันต่อตรงไหน อันนี้หรือเปล่านะ
ข้างบนนะ ข้างกอง กองรถ กอง
ขอพักขอดูก่อน อ๋อ เขาจะใช้คานนี้ นี่ก็ตามดูนะ เขาใช้คานนี้ประกอบต่อเข้ามาเลย เห็นเปล่า นี่ นี่ มันก็จะประกอบต่อเข้ามาตรงนี้เลย แล้วก็
เจ้าอันนี้
ข้าวหอมจะลื้อลูก เดี๋ยวป๊าอ่ะ มามาปิดก่อน เดี๋ยวป๊าจะ นี่ถ้าเขาตังนะเขาตังก็เปิดให้มันไปทางนู้นด้วย ให้มันไหลไปทางนู้นเนี่ยมันก็จะวิ่งไปทางนู้นต้องหอมดูด้วยโอ้ยไปทางนู้นแล้วหอมไปทางนู้นเลยต้องหอมไปดูทางนู้นดิ ทางนู้นก็มีนะ นะครับ มันก็จะเป็นเมืองแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวจะปล่อยให้ เดี๋ยวจะปล่อยให้เด็กเล่นกันไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้แม่บอสถ่าย insert สองขั้นนี้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการประกอบเป็นหนึ่งอัน
มาอยู่ไปอ่ะ
อ๋อรถมันมาเร็วเกินไปเหรอคะ
มีรถหลายคันเหรอ ผมจะตู้มาแล้ว
ข้าวหอมคะน้องหอมกินไม่ได้นะคะเอาออกมาเลยนะคะทานไม่กินไม่ได้นะ
มาเปีย
อ่ะเดี๋ยวเรามากล่องต่อไปนะครับ ทุกคนนะครับ กล่องนี้นะครับ เป็นกล่องที่สามนะ อ่า เดี๋ยวมาดูนะครับ เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งเลยนะ แทนแทน ใช้เวลาสั่งนานไปหน่อยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้มาผมมองว่าคุ้มคุ้มค่ากับราคานะครับ นี่นะครับ เป็นเมืองที่สามนะ นี่เป็นไงสวยปะ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการต่อเมืองเข้าไปแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย อ่ะ มาแกะกัน แต่กล่องที่สามแบบดูดีกว่ากล่องที่สองเนาะ กล่องที่สามแบบดูแบบว่า
มีพี่นะ
เด็กตีกันแล้วนะฮะ นะครับ พอพอมีสามเมืองก็จะไม่แย่งกันนะครับ ตอนนี้มันมีสองอยู่นะครับ
กินกันกินกัน
เดี๋ยวเราจะมาประกอบเมืองที่สามกัน พี่ก็ตังพอไหม อ่ะพักพี่ก็ตังนั่งนี้ พี่ก็ตังนั่งฝั่งนี้ อ่ะพี่ก็ตังแกะเลย ดึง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 เดี๋ยวรถตีไปใส่เองเหรอ <laughs> นะครับ อึ้งนะครับ ตอนนี้ให้น้องเล่นอันนู้นไปก่อน นี่โอ้ยโอ้โห
ว้าว
อันนี้ผมรู้สึกว่าผมต้องเหนื่อย เพราะหลายชิ้นมาก ดูดิ โอ้โห อันนี้หลายชิ้นมากครับทุกคน
จับแล้ว
ผมเห็นแล้วผมท้อเลยฮะ <laughs> ผมเห็นแล้วผมท้อเลย
นี่เดียวเหรอ
แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อ ความสนุกของลูกนะครับ เราจะมาทำการหูดูดิ ดูอันนี้ดิ วิธีการประกอบเยอะมาก นะครับ
แกะ
เดี๋ยวผมจะขอเวลาประกอบนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันเสร็จแล้วนะ
แกะมียาตา แล้วก็อันนี้ด้วย นะครับผม
อ่าต้องแกะเลยครับ แล้วก็เอาเอาถุงนะ เอาถุงให้เอาถุงขยะใส่ในนี้นะ
เอาขยะทิ้งให้นู้นนะครับ
เอาต่อแล้วกันเลยจ้า ขอกันไปหน่อยแล้วกันแกะไม่ได้ครับ พี่ตาเป็นคนแกะเองนะ
เอาตังค่อยๆนะครับ
โอเคครับโอ้มีมีหนัง
นะครับพี่ก็ตังโตแล้วนะฮะ พี่ก็ตังจะห้าขวบแล้วนะครับ ที่โรงเรียนสอนฝึกให้ใช้กรรไกรนะครับ
ฮะ มีตังค์ยังไง นี่คือก่อน
อ่า นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใส่ถ่านนะครับ เป็นบันไดนะครับ ขึ้นลง อ้าว
ระวังนะครับ
แอบไม่มีน็อตให้
นี่ได้ไหมนี่
ไม่มีน็อตให้อะครับทุกคน ไม่มีน็อตให้
พอแล้วครับ พี่ข้าวตังพอแล้วครับ ที่เหลือฉีกเอาได้เลยครับผม
แกที่เอาไม่ได้ครับผมต้องการของพี่ครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับก็คือจะพอได้หน่อยนึงแล้วข้าวตังก็เอามือฉีกตรงนี้ไงลูก
ใช่เขาตังก็เอาวางไกลลงเขาตังก็เอามือ
เออ
อ๋อเขาเอาถ่าน
ใช่ครับ
เจ็บมากช่วยมือด้วยแต่ว่านานมันก็ลำบากเหลือเกิน
ค่อยๆนะครับ
ช่วยเกือบจะทิ่มหน้าอยู่
เอาเอาถุงใส่ไหนครับ เอาถุงใส่ไหนบ้าบอกเอาถุงใส่ไหนครับ
ใส่นู่น
โอเค
เฮ้ยนะครับ อ่าใส่ถ่านแล้ว
มันจะใส่
เดี๋ยวเรามาลองระบบไฟกันก่อน
ไหนอ่ะ ของก็ตอนนะ
อ๋อระบบไฟใช้ได้
จะไม่มาตามก่อน
ครับ
ระบบไฟใช้ได้นะฮะระบบไฟใช้ได้ระบบพอรู้วิธีการประกอบ
จับดีๆนะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้
งานยากของพ่อแล้ว
โอเค
ไม่ได้
นะครับอ่า
เดี๋ยวไปตีเดี๋ยวช่วยจะบ้า
นะครับอ่าใช้กรรไกรเนี่ยต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะน้อง
แต่ไม่นานจริงเหรอ
เขาทำแกะให้หมดเลยเดี๋ยวพาประกอบให้นะ เฮ้ย เผลอแป๊บเดียวเด็กทำรถติดกันเป็นขบวนเลยนะครับ โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวก็ตัด อันนี้ไป ไปหน่อย เผื่อว่านะ
ๆอาบีครับ อาบีครับผม น้องหอมทำลายเมืองอยู่ครับ
ตายหมดอีกแล้วเหรอ ไม่มีตายจำได้
ต้องคอยให้พี่เข้าตังช่วยแล้วมั้งกก็ต้องช่วยน้องละ
พี่เขาตังบอกว่าน้อง น้องหอมไม่ฟังอ่ะ
โอ้ยเอาวันนี้ไปทำไมนอนไม่ให้เย็น
บอกน้องนะคะพี่เข้าตังต้องค่อยๆบอกน้องนะคะ
แต่ว่าเราไม่ให้เย็นตอนนี้อะไรเหรอนอนนี่ตอนนี้
อ๋อน้องเขาอยากเล่นเราต้องแบ่งปันกันนะครับลูก
เริ่ม ครับวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวให้แม่บอส insert ให้ดูนะครับว่าที่ประกอบมาทั้งหมดเป็นยังไงเอาข้าวตังครับหลบให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว
เราถึงทางออกแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามเด็กเล่นนะครับ นี่โอเคครับตอนนี้เรามาถึงสนามเด็กเล่นของสวนแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวถ่ายภาพรวมหน่อยครับใหญ่ๆ
คุณปื้มกำลังเล่นปีนป่าย
อ่านะครับ ก็วันนี้มาประกอบของเล่นให้พี่ข้าวตังนะครับ กับน้องข้าวหอมนะครับสำหรับวันนี้อ่าพวกเรานะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบายข้าวตังลาก่อนเร็วข้าวตัง บ๊ายบาย